อันนี้ อันแน่มองไม่เห็นละสิว่าผมอยู่ตรงไหนนะผมมันซ่อนเนียนหรือเปล่าว่าผมคือนินจา อ่ะหยอกหยอกหยอกนะฮะสวัสดีพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายทุกคนครับสวัสดีครับผม เค DETEMPO และตอนนี้เราอยู่กันใน Game ผู้นำทางวิญญาณ Spiritfarer อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะฮะหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้ไปส่ง ป้าซัมเมอร์นะฮะที่เอเวอร์ดอร์เป็นการเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้ไปดูประวัติของป้าซัมเมอร์มาแล้วก็คือป้าซัมเมอร์เนี่ยเป็นคนที่เติบโตในครอบครัวที่ทำฟาร์มแล้วก็เป็นครอบครัวที่เข้มงวดนะฮะรวมทั้งป้าซัมเมอร์เนี่ยเขาทำงานเป็นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นวิศวกรเกษตรศาสตร์นะแต่ว่าเธอนั้นเป็นโรคมะเร็งเต้านมฮะระหว่างที่ใช้สารเคมีอย่างหนัก เธอก็เลยต้องแบบ ทิ้งงานทิ้งเมืองไว้ข้างหลังเพื่อที่จะเข้าไปแบบหาทางรักษาอะไรประมาณนี้ให้ธรรมชาติบำบัดอะจนได้เจอกับน้าของเรานะครับก็คือโรสที่ป้าซัมเมอร์ชอบพูดถึงบ่อยๆนะฮะนั่นแหละเลยทำให้เรากับป้าซัมเมอร์รู้จักกันผ่านทางน้าของเราก็คือน้าโรสนะฮะส่วน Spirit Flower ของซัมเมอร์นะครับที่เป็นดอก Ox Eye Daisy เนี่ยผมไปดูความหมายมาแล้วมันหมายถึงความอดทนนะฮะรวมทั้งคุณจะเห็นว่าป้าซัมเมอร์เนี่ยจะพูดถึงมังกรบ่อยๆนะฮะผมว่ามังกรตัวนั้นอ่ะมันน่าจะหมายถึงโรคที่ป้าซัมเมอร์กำลังต่อสู้อยู่กำลังเผชิญอยู่นะฮะนั่นก็คือมะเร็งเต้านมแต่ตอนสุดท้ายป้าก็มาบอกประมาณไกลๆว่าแพ้อะไรประมาณนั้นก็เลยต้องกลับไปที่เอเวอร์ดอร์เอ้ยไม่ใช่กลับสิก็เลยต้องไปที่เอเวอร์ดอร์ฮะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เมื่อกี้เราเพิ่งอัปเกรดบ้านของอาตุลไปเราปลุกก่อนคอละคังเก้งแล้วก็ไปคุยกับอาตุลสเตลล่านั่งร้อนดิฟดีว่าโอเคเมียวเหมียว ตอนนี้ข้าไม่รู้สึกร้อนอีกแล้ว ข้ามีหลายอย่างในใจ ข้าเอาแต่คิดถึงเพื่อนของข้าเซซี่น่ะ เจ้าเคยเจอเธอไหม ไม่เคยนะ เราเคยจัดการชุมนุมตอนเด็กๆน่ะ รูปของเธอกับข้านี่เป็นภาพเดียวที่ข้ามีในกระเป๋าสตางค์ ข้ามีมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว แย่แล้วล่ะ ป้าของเจ้าวิวจะฆ่าข้าถ้าเธอรู้ว่าอย่างน้อยข้าไม่มีรูปลูกๆของเราสักรูปนะ และเธอก็ชื่นชอบแซด เธอเหมือนคนอื่น บางทีเราควรแขวนรูปไว้ในบ้านของข้า รอยพับยังอยู่แต่อย่างน้อยก็จะไม่เปียกน้ำ อ่าอย่าบอกนะว่าเราจะต้องอัปเกรดบ้าน เพิ่มกรอบรงกรอบรูปอะไรประมาณนี้ ใช่หรือไม่ หิวหรือเปล่า เอาอะไรไปกินดี pork chop นั่นไงสเตลล่าสุดยอดไปเลยอัศจรรย์มากๆข้าไม่อยากเชื่อเลยจานนี้คือของโปรดของข้า ขอบคุณ อร่อยไหมอร่อยละสิจานโปรดนี่ มาขอเราไว้อะเคยขอเราไว้อะ เราจะมาแต่งตัวฮะ จะลองเป็น Red Hat หมวกสีแดง ไหนลองซิว่าจะจำได้ไหม ผมว่าน่าจะใช่แล้วล่ะน่าจะต้องได้แล้วล่ะ คุยหน่อยแอนนี่เจ้าอยู่นี่ ข้ากลัวข้าคิดว่าเจ้าจะจากไปแล้ว ข้ารู้สึกเหนื่อย เรากำลังกลับบ้านใช่ไหม บอกข้าทีเมื่อเราไปถึง โอเค quest เสร็จแล้ว พาลิสไปที่เอเวอร์ดอร์คุยกับเธอขณะสวมใส่แอนนี่ออฟฟิศและเรดแฮท โอ้ เราเพิ่งไปส่งซัมเมอร์เมื่อ อี พี ที่แล้วเอง เราต้องไปส่งป้าอลิส อี พี นี้หรอ มีของหวานอีก เจ้ากำลังปฏิบัติต่อข้าอย่างดีที่รัก โอ้ นี่มันเป็นการสูญเสียที่ต่อเนื่องเกินไป มากอดหน่อย อื้อน่าดีมากขอบคุณ ไม่เป็นไรครับ โอเค งั้นเราจะต้องไปส่งสินะ ได้ฮะ เราไปตั้งจุดมุ่งหมายสู่เอเวอร์ดอร์เพื่อส่งป้าอลิส ไหนดูซิไกลเป้า จากพิพิธภัณฑ์ซูซานไปนี่ก็น่าจะไกลอยู่นะ ตั้งเลยเอเวอร์ดอร์ตริง มุ่งหน้าสู่เอเวอร์ดอร์เพื่อส่งป้าอลิส แบมบิน่าว่าไง เจ้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนพิเศษใช่ไหม ใช่แล้ว และถ้าเจ้าไม่ทำมันน่าอาย แค่มองเจ้าวิ่งไปมาดูแลข้า ดูแลเขา ข้าหวังว่าพวกเขาทั้งหมดจะขอบคุณเจ้านะ ข้าจะพูดคุยกับพวกเขาเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วพี่นัท เจ้าต้องภูมิใจในตัวเองและสิ่งที่เจ้าทำที่นี่ เจ้าบ้าไปแล้ว พระเจ้าตลกดีนะ สิ่งที่เราทำเราเต็มใจฮะ เพราะว่าเราคือผู้นำทางวิญญาณยังไงล่ะ เก็บก่อนเพื่อที่จะไว้อัปเกรดต่างๆเฮ้ย ผมอยากจะอัปเกรดสวนผักจังเลย มันขาด wool fabric นี่ เรามาถึงกันแล้วฮะ เอเวอร์ดอร์ น่านน้ำสีแดงแห่งนี้ เป็นที่ที่เราจะส่ง ร่วมกันส่งป้าอลิส แอนนี่เรามาถึงแล้วใช่ไหม พวกเราไปได้หรือยัง ไปกันครับป่ะ เอาละถ้าอย่างนั้นมาเดี๋ยวผมช่วยพยุงไปนะ ค่อยๆเดินนะฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย ด้วยรักและอาลัย ทุกคนได้มารอกันอยู่แล้วฮะ ทั้งแอสตริด จิโอวานนี่ และอาตุลหรือเปล่า ใช่ รอส่ง ไปสู่เอเวอร์ดอร์ คนที่สาม วิญญาณดวงที่สาม ต่อจากเกวนและซัมเมอร์ ไปกันครับ ไปพาย ชึบ ช่างเป็นทิวทัศน์ที่วิเศษมาก เจ้าหาที่นี่เจอเองหรือเปล่าแอนนี่ เจ้าไปสำรวจก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม เจ้าเป็นนักผจญภัยเสมอ ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก ต้นไม้เหล่านี้ค่อนข้างอัศจรรย์ ยูจีนจะโกรธมากที่พลาดสิ่งนั้น บางทีเขาอาจจะได้พักผ่อนช่วงฤดูร้อนหน้า ใช่ กลับมาที่นี่กันเถอะ ข้ารู้สึกว่าข้าสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป โอ้ ฤดูหน้าจะไม่ได้กลับมาแล้วนะสิ ปารีส เจ้าไม่ได้บอกข้าเกี่ยวกับโรงเรียน ทุกอย่างยังคงเป็นไปด้วยดีใช่ไหม แล้วเกรดของเจ้าล่ะ แน่นอน เจ้าเรียนจบไปนานแล้ว ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ว่าข้าลืมได้อย่างไรนะใกล้จะถึงแล้วฮะ ประตูเอเวอร์ดอร์ เจ้าคือ เจ้าไม่ใช่แอนนี่ใช่ไหม แน่นอนล่ะ ข้าว่าข้าค่อนข้างจะขี้ลืมนะช่วงนี้ ตอนที่เธอเป็นคนนี่เธอน่าจะมีอายุเยอะมากๆเลยนะฮะ ป้าอลิสเนี่ย น่าจะแก่มากๆแล้วอ่ะ บางทียูจีนอาจจะ เมื่อเจ้าเห็นพ่อบอกเขาเกี่ยวกับต้นไม้ได้ไหม ข้าแน่ใจว่าเขาจะตื่นเต้นที่จะมากับเราในปีหน้า โธ่ป้าอลิส ปีหน้าคงไม่ได้มาแล้วนะสิ จากการคราวนี้ก็คงจะเป็นการจากกันตลอดไป ลาก่อนครับ ป้าอลิสไปเป็นดวงดาวเม่นอยู่บนฟากฟ้านะ ตึมตึม โอเค เป็นรูป รูปเม่นเหรอ หรือว่ารูปหมวก ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะรูปเม่นแล้วมั้ง ดูคล้ายหมวกเราอยู่นะ เฮ้ย Spirit Flower ไหนไปดูหน่อยสิ เป็นดอกอะไร ดอกอะไรดึกแล้วยังไม่นอนอ่ะ ไหนดูสิ ตึ๊บ Spirit Flower เอ่อ นี่เหรอ ดอกลิลลี่แห่งสันติภาพที่สวยงาม ดอกไม้วิญญาณของอลิส โอเค เราได้ดอกลิลลี่มาฮะ ดอกลิลลี่แห่งสันติภาพ สื่อถึงความสงบงี้ไหม ตอนนี้ภารกิจของเราคือปรับปรุงบ้านอาตนโดยเพิ่มกรอบรูป ให้ไก่ทอด แล้วก็มุ่งหน้าสู่สวนสาธารณะเอมเบอร์ทาวน์หรอ แล้วก็ถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับรูปภาพ อัปเกรดเรือต่างๆ แล้วซึ่งเราต้องอัปเกรดอยู่แล้ว ไม่งั้นเราก็ผ่านไปสู่โซนต่างๆไม่ได้อะ area ต่างๆไม่ได้ ซื้อไปเลยกุญแจเนี่ย Key for Hummingbird ซื้อเลยฮะ แล้วก็ประตู ปลดล็อก โอเค เพื่อเอากล่องปริศนา Fantasy Box ฮึบ อะไรนะ เจ้าปลดล็อกประตูชั้นล่างแล้ว ตอนนี้ใครๆก็ขึ้นมาที่นี่ได้ แต่ข้าไม่ต้องการให้พวกข้างล่างขึ้นมาที่นี่นะ อ้าว ทำไมทำแบบนี้เล่า ฮะ ไม่ดีเลย เจ้าได้พิจารณาบริการของเราดูอีกครั้งหรือเปล่า ฟีดโอรามาน่ะพร้อมให้บริการเจ้า ข้อเสนอของเราเรียบง่ายแค่ ห้าพัน กลิมสำหรับการผจญภัยด้านอาหารที่น่าทึ่ง สนใจไหม สนใจฮะ กดไปเลย เราพอจะมีเงินอยู่ โอ้โห ฟอนต์อะไรเนี่ย ข้าจะกรอกข้อมูลการสมัครของเจ้าและให้แน่ใจว่าเจ้าได้รับการจัดส่งครั้งแรกโดยเร็วที่สุด เจ้าสบายใจได้เมื่อรู้ว่าฟีดโอรามามุ่งมั่นที่จะตอบสนองความต้องการด้านอาหารของเจ้า โอเค ข้ามเลย ผมข้ามเลยนะ จดหมาย ฟีดโอรามา Delivery Package อันนี้เหรอ ยินดีรับสเตลล่า นี่คือมินิสารจากฟีดโอรามาสัปดาห์นี้ นำความรักและความห่วงใยมาสู่ทุกสิ่งอันสวยงาม ด้วยความช่วยเหลือจากแป้งและราสเบอร์รี่ คุณจะถูกส่งไปยังสวรรค์พายเบอร์รี่ เมื่อกี้เราเพิ่งปลดล็อกสูตรทำอาหารการทำพายเบอร์รี่ปะ มันเป็นแบบนี้เองเหรอ ห้าพัน กลิมที่เราสมัครไป มันจะส่งมาแต่ละสัปดาห์ใช่ปะ สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้า โอ้ โอเค เข้าใจได้ สวัสดีคุณลูกค้า แคตตาล็อกของเราเป็นที่พอใจของเจ้าหรือไม่ เจ้าสนใจรายการพิเศษเหรอ ภาพพิมพ์แกะไม้น่ะหรือ ข้ารู้มันอยู่ในสต็อกพิเศษของข้ามาตลอด และตอนนี้ทุกคนก็มองหามัน ในตอนแรกคนอวดดีคนนี้หยาบคายมาก และที่แย่ไปกว่านั้น พวกเขาต่อรองกันทุกเรื่อง ข้าไม่ได้บอกพวกเขาถึงภาพพิมพ์ด้วยซ้ำ แต่ให้ขยะแก่พวกเขาแทนน่ะ และต่อมานางวอลลัสตัวยักษ์ก็เข้ามาและขอให้ข้าขายมันให้กับเธอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมายถึงซูซานอะ ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจข้า ในตอนเริ่มต้นนั้นการเสนอราคา แต่เธอเสนอเหรียญให้ข้า ผู้หญิงคนนั้นให้ข้าบอกเจ้าว่าเธอคือคนรวย อย่างไรก็ตามนั่นคือทั้งหมดที่ข้ารู้เกี่ยวกับมันน่ะ ข้าช่วยเจ้าเรื่องภาพพิมพ์ไม่ได้ แต่เชิญดูสินค้าของข้าได้ตามสบายเลยนะ เอาเรียบร้อย รายงานกลับไปยังนักสะสมฮะ เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าจัดการภาพพิมพ์ที่หายไปได้ไหม ไม่เหรอ ขายไปแล้ว แต่ได้ยังไงอะ เดี๋ยวก่อน มีนักสะสมงานศิลปะที่แข่งขันกันอยู่หรือเปล่า เจ้าพูดว่าวอลลัสเหรอ แน่นอนละ แน่นอนว่าเป็นเธอแน่นอน ผู้หญิงที่น่าสยดสยอง เจ้าเล่ห์ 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 เธอเรียกตัวเองว่านักสะสมแต่เชื่อไม่ได้ เธอไม่ได้สะสมอะไรเลย แค่แน่ใจว่าเธอซื้อภาพพิมพ์มาเพื่อประชดข้าเท่านั้น ข้าไม่ควรบอกเธอเกี่ยวกับของสะสมข้าเลยนะ ใหญ่หน้ากระสอบขี้เหร่นั่น ก็ข้าไม่ใช่คนเดียวที่ยกมือในการแข่งขัน ใหญ่แม่มดขี้เหร่กำลังซ่อนตัวอยู่ ซ่อนตัวจากเจ้า ข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ข่าวของผู้นำวิญญาณคนใหม่ทำให้เธอหายตัวไป ราวกับแมลงสาบตัวเล็กๆ เหมาะเจาะจริงๆ ใช่ เจ้าคือผู้นำทางวิญญาณ บอกข้าหน่อยสิ ข้าไม่รู้ เจ้าน่าจะรู้ดีกว่า ข้าบอกตำแหน่งของที่ซ่อนของเธอให้เจ้าฟัง เธอกำลังซ่อนอยู่ที่พิกัดเหล่านี้ ลบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหรอ ไปดูเธอหน่อยไหม แล้วเมื่อเจ้าเห็นเธอ โปรดแสดงรูปแกะสลักนี้ให้เธอดู เธอจะได้รู้ เชื่อข้าเถอะ เธอจะรู้ เธอจะรู้แน่นอน นี่เหรอ ไม่ต้องห่วง มันเป็นแค่ขยะที่ทีโอดอร์ให้ข้าน่ะ อ๋อ ขยะที่ทีโอดอร์ให้เมื่อกี้นะ รู้นะว่าต้องทำยังไง สเตลล่า ก้าวไปข้างหน้าและเผชิญหน้ากับผู้หญิงที่น่าสยดสยองนั่น โอเคฮะ เราต้องไปเจอซูซาน ซึ่งมันก็คือวอรัส ไม่ใช่ที่เราคาดเดาไว้เราคาดเดาว่าเป็นอะไรนะ สิงโตทะเลเหรอ แมวน้ำพยูน จริงๆไม่ใช่ จริงๆคือวอรัส มาละ ถึงแล้วฮะ ซูซาน ขอถามหน่อย ภาพน่ะ จะต้องการอะไร ขึ้นไปถ้ามันพร้อม เรื่องของสะสม เออ อันนี้ใช่ไหม มาดูกันว่าตอนนี้เจ้ามีอะไรบ้าง ดูเหมือน ทำไม ในนามของทุกสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม ทำไมเจ้าถึงพกสิ่งที่น่ากลัวนี้ไปด้วย มันไม่ใช่แค่ทำให้ตาข้าขุ่นเคือง แต่ยังทำร้ายแก่นแท้ของจิตวิญญาณของข้าด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อน ข้าจำได้ โอ้ ไม่นะ ข้าน่าจะรู้ตั้งแต่แรก มันคือคนนั้น คนที่ส่งเจ้ามา ปัญญาชนที่ตื้นเขิน เป็นรูปธรรมและผิวเผิน เขาส่งเจ้ามาที่นี่ใช่ไหม เจ้าเป็นคนที่คดเคี้ยวและทุจริตเสียนี่กระไร เขาโกรธที่สูญเสียภาพพิมพ์แกะไม้เล็กๆ อันมีค่าของเขาไปใช่ไหม ตอนนี้เขาจะไม่มีวันได้เห็นมันอีกแล้ว ข้ารับรองได้ บางทีเขาอาจเรียนรู้สิ่งหนึ่งหรือสองอย่างเกี่ยวกับการอดทนก็ได้นะ และสำหรับคอลเลกชันโง่ๆนี้ รางวัลของเจ้าคือ มาดูกัน ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ โชคชะตาคงไม่โหดร้ายขนาดนั้น ก็ได้ จัดเลย ตามรอยเลือด กลับไปที่คนโง่พูดพล่าม ก็แค่ เอาอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ แล้วไปให้พ้นสายตาข้าซะ เราได้มาแล้วฮะ ภาพแกะสลักไม้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Blackberry Office เป็นชุด ที่เป็น diamond แล้วก็เป็นบูปิน เออรู้สึกว่าเราจะยังเอาไปไม่ได้ เพราะว่ารู้สึก ดูเนี่ยเรายังทำไม่ถึงขั้นเลย ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังทำไม่ถึงฮะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ไปหาคนเมื่อกี้ เพื่อเอาภาพไปให้ กลับมาแล้ว เจ้ามีชิ้นส่วนมัน สเตลล่านี่มันดีมาก เจ้าจัดการภาพพิมพ์แกะไม้ด้วยมืออันเย็นชาของแม่มดได้แล้ว ช่างฉลาดอะไรอย่างนี้และกล้าหาญ จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความพยายามทั้งหมดของข้า หรือข้าจะพูดว่าความพยายามของเรา ข้าตัดสินใจได้แล้ว ไม่ต้องไล่ตามข้าบนเกาะนี้ เพราะว่าข้าจะเข้าร่วมการเดินทางเล็กๆของเจ้า นั่นไง มาแล้วฮะ ในฐานะผู้โดยสารอย่าลืมว่าไม่ใช่ในฐานะลูกเรือ ใช่ เรือลำนั้นอาจเป็นแกลเลอรี่ที่สมบูรณ์แบบ แล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะ ไปกันเถอะ โอเคฮะ ไป ขึ้นเรือ เอาแล้ว เป็นตัวอะไรนะ ดูจากเงาเหมือนจะเป็นนกนะฮะ มีปีก หรือว่าไก่หรือเปล่า เอาล่ะ ข้ารู้ว่าข้าทำได้ แน่นอนว่ามันอาจจะรู้สึกเสียวซ่านเล็กน้อยแต่ แล้วถ้ามันเจ็บล่ะ อ้าว เจ้าอยู่ที่นี่ดีเลย เจ้าจะไม่ปล่อยให้มันเจ็บปวดใช่ไหม แน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ไว้ใจเจ้าจริงๆ แต่ข้าไม่มีทางเลือก อ้าว ลงเรือลำเดียวกันแล้วน่ะ ถอยไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่างฮะเจิบ ตุ๊บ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  เป็นนกฮะ ห้า ข้าทำมันได้ และข้าก็ไม่ได้เป็นลม มันรู้สึกดีจริงๆ ใครจะไปรู้ล่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย อะไรนะ แน่นอน ขอโทษด้วยที่ข้ากระตือรือร้น ข้าลืมแนะนำตัว ช่างขี้ลืมและไม่ค่อยสุภาพ ข้าชื่อกุสตาฟ และข้าไม่รู้ว่าทำไม แต่ข้าไม่รู้สึกอะไรตอนที่เราได้พบกันนะนะ แต่อย่างไรก็ตาม ข้าดีใจที่เส้นทางของเราได้มาบรรจบกันบนเกาะนี้แล้ว และข้ารู้ว่าเราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จร่วมกันได้ โลกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่วิเศษและน่าขยะแขยง ศิลปะก็เช่นกัน แท้จริงแล้วสเตลล่า เหล่าเทพได้สร้างเราด้วยแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ เป็นหน้าที่อันเคร่งขรึมของเราที่จะยกระดับจิตวิญญาณด้วยความงามและความเกรงขาม ความตั้งใจอันแน่วแน่ของข้า สเตลล่า ข้าจะรวบรวมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้า แล้วเจ้าจะช่วยข้า มันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนนะ แต่ก่อนอื่น สิ่งตอบแทน ราคาค่าสูงนะ พี่นัท อ้าว เจวันนี่เรียกเราทำไมอ่ะ แต่ว่าสำหรับ part นี้นะครับ ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเรามาเจอกัน part หน้า สำหรับ part นี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ